นะครับพี่เอฟเป็นไงบ้างครับ
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
มาละภาคสองพระเอกนางเอกยังเดิมไหมคะเพราะเห็นเมื่อกี้มันดูเหมือนจะไม่
ใช่คือภาคหนึ่งก็ก็อย่างที่ทุกคนทราบว่านางเอกไม่ได้มีคนเดียว
อ๋อ
ก็เลยต้องเอานะ
นางเอกรู้ไหม
มีคนบอกว่านางเอกตายใช่พี่ตายแล้ว
ตายเนี่ยตอนต้นแล้ว
ก็ตายจริง
ตายจริง
ก็ชานชัยก็จะมาสวมบทเป็นเป็นนางเอกคนที่สอง
ซึ่งเป็นมาตลอดอยู่แล้วนะ ก็ไม่ได้แปลกอะไร
เอาเลย
โบงงแล้วกูมาทำอะไรเนี่ย
ก็อนงเป็นแค่ชื่อเรื่อง
แต่เดินเรื่องด้วย
หนูมาเป็นชื่อเรื่องให้เขา
พี่เอทำไมต้องแบบสองสามสี่ชาติมันยังไงพี่
คือในภาคหนึ่งเนี่ย ทุกคนตายหมดแล้ว แล้วคนก็ถามว่าเอ๊ะในชาติภาคสองมันจะเล่าอะไร
หนึ่งผมยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
เอาเออ
เหลือไว้ให้สักคนหนึ่งไม่ได้เลย
ก็ดีตั้งสติอยู่นะแป๊บนึง
ไม่เราตายแล้วอยู่เฉยๆได้
อ่าก็เลยแบบว่าเอ้ยภาคสองนี่ยังไงดีวะก็กลัวคนดูไม่คุ้ม เดี๋ยว เข้าโรงมาป๊อปคอร์นเดี๋ยว แบบว่าอุตส่าห์ซื้อไม่ต้องแพง เอาไปสองสามสี่ชาติเอาไปคุ้มเลย ก็เลยมีทั้งแบบชาติที่เป็นนักรบบางระกรมีที่เป็นปอบ มีที่เป็นเด็กมีแบบหลาย ๆ ชาติเลย คือเหมือนกับว่าโจเนี่ยเขามีมีคนสามารถทำให้เขากลับไปในอดีตได้ดูซิว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอดีตไหมเราก็เลยไปเล่าว่าตอนที่เขารักกันในอดีตในสองสามสี่ชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
พอมีนางเอกสองคนพระเอกเลือกยากไหมคะ
ยากยากยากมากเลยครับ
ยากเหรอตัวเอง
ยากตรงไหนต้องถามเร็วซะด้วยเนี่ย
มาทำอะไร
อะไร
ชื่อ
ไม่ตัวตัวประกอบรอไปก่อนแป๊บนึง
อาจีเป็นไงบ้างต้องเล่นแบบหลายๆชาติมีมีวงตัวละครมันเป็นยังไงบ้างไหมมีอะไรบ้างตัวละครเป็นอะไรบ้าง
เอาจริงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าหนังจะออกมาเป็นยังไง
เล่นเล่นไปเยอะ
มันเล่นเล่นไปเยอะหมดเลย
หลายแบบ
ไม่ใช่ถามว่าเล่นแล้วงงไหมผู้กำกับยังงงนะตอนเนี้ยผมว่านะ
พอถ่ายเสร็จคัดเสร็จเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอลำดับก่อน
ว่าตัวไหนเนี่ย
มีคำถามคืออะไรครับ
จริง
งงไหมเล่นหลายชาติหลาย character
คำพูดมากมายความหมายไม่รู้เรื่องเลย
งง งงแต่ว่า
หมายถึงงงคำถาม
เฮ้ย
ชาติไหนมันมีอะไรบ้าง
คือ
ส่งเขา
คือเนี่ย
หรือเปลี่ยนคำถามไหม
ไม่งงเพราะว่า งงตอนอ่านบทอะไรวะเนี่ย
แต่ไม่งงตอนถ่าย
เขาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถเขาไม่งงเขาจะสามารถจัดจัดแจงได้ดี
ถ่ายอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันมันแบ่งหลายเส้นเรื่องแล้วก็มันก็ต้องมีแบบว่าภาษาที่แบบว่าไม่ใช่ภาษากลาง มีภาษาท้องถิ่น มีภาษาเพื่อนบ้านมี character ที่ต้องแบกมีเส้นเรื่องแล้วบอกว่าตอนหลังมันมีความท้าทายในแบบที่ไม่เคยทำในภาคหนึ่งมันแบบว่ามันมี part ที่เฮ้ยผมพูดได้ปะเนี่ยพี่
พูดแล้ว
จะพูดว่าอะไรอ่ะ
คือแบบว่าก็อยากจะแบบว่าเล่าให้ฟังถึงความพิเศษที่เราไม่ได้ใส่ไปในตัวอย่างอะไรเงี้ยบอกว่าถ้าคนดูอนงภาคหนึ่งแล้วแล้วแบบว่าประทับใจในความสัมพันธ์ของโจกับอนงอ่ะมัน มันก็มีเรื่องราวที่พี่เอสแบบเปิดโอกาสให้โจได้พูดความรู้สึกของตัวเองกับอนงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบที่แบบแบบที่มันไม่ได้มีในบทมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คำถามคืออะไรนะ
เนี่ยเราเนี่ยได้แล้วกำลังดีแล้ว
เอาไปไว้ขีดไปกินอะไร
กำลังดีแล้วเออ
เขาเล่นเล่นหลายบทเล่นหลายบทแต่ว่าเพอว่าเราอะถ่ายถ่ายทีละชาติครับ
เออ
ถ่ายชาติบางระกรก่อนแล้วก็ชาติปอบคือไม่ได้ถ่ายสลับไปสลับมาเพราะฉะนั้นแต่ละแต่ละช่วงเวลาเขาจะเป็นตัวละครตัวเดียว แต่ต้องเปลี่ยนไปในอีกช่วงเวลาหนึ่ง
คือตอนนั้นไม่งงหรอกตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันงง
เออ
เออช่วยรีเพลงหน่อยครับมันไม่ต้องคอ
อาโบอ่ะนางเอกบ้างนางเอกคุณโบชาติชาติ
สลับให้ไว้ตรงนี้
อนงก่อนอนงก่อนอนงมันยังไงชาติไหนมันยากสุดมันแบบชาติไหนมันเป็นอะไรบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อแต่ละชาติมีความยากที่แตกต่างกันค่ะ คือใน part ที่เป็นชาติบางระกำเนี่ยชาติที่เราต้องแบบว่าเออต้องน้าเสียงปิดปิดเพลงหน่อยได้ไหมคะ
น้าซาวน้าซาว
น้าซาวอะไรเงี้ย
มีเหรอเป็นปอบ
มีมีจริงมีครูหมอลำ
มีจริงธามไทลำเก่งมาก
เป็นฟอนหน้าห้าเลยเหรอ
เออเออเออ
เป็นนางอีสานเนี่ย
เป็นอีสานประยุกต์
มีปอบด้วยเป็นปอบเป็นซอมบี้
มี เราพูดได้จะปอบ
ได้
เป็นเป็นเป็นปอบด้วย แล้วก็เป็นนักรบด้วย แล้วก็มีชาติเด็กด้วยค่ะ เด็ก ๆ เล่นกันน่ารักมากอืมทุกอย่างมันมีความยากก็คืออะชาติที่เป็นผีปอบก็ต้องพูดภาษาอีสาน เป็นเชิงลึกอีสานแบบลึกเลย พูดยากมาก เพราะว่าเราก็จะพูดแบบอีสานสมัยใหม่เนาะที่จะแบบติดกลางหน่อยติดอีสานหน่อยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือแบบลึกเลยแบบคำที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วน part ที่เป็นคิวบูก็ยากทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าต้องเริ่มต้นกันใหม่ ต้องเริ่มเรียนคิวบูกันใหม่ สร้างแผลใหม่ อะไรใหม่ๆค่ะ
เธอตีหัวพี่จีจริงไหม ตั้งใจไหมอันนั้นอะ
เน้นๆเลย เพราะว่าเราทีมงานบอกแล้วว่าจีทีเดียวนะลูกทีเดียวทีเดียว แต่ล่อไปกี่ครั้งนะห้าหกครั้ง
นับไม่ถ้วน
ก็
พี่จีพอหรือก่อน
เสียง เสียงที่อยู่ในในในจอค่ะ เป็นเสียงจริง
เลยเหรอ
เป็นเสียงจริงไม่ได้ทำขึ้นมา เลือดที่เห็น
เลือดเลือดเลือดหลอกเลือดหลอก
อ๋อเลือดหลอกเลือดหลอก
ซาวไม่ต้องแค่ดันบาร์ขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่ะนางเอกอีกคนนึงบ้างนางเอกอีกคนนึงบ้าง
ขอบคุณมากเลยครับ
ยัง
ไม่ผมว่าเห็นว่าไทม์ร้องเพลงอีสานก็เลยคิดว่าพูดอีสานได้
เป็นไง
พูดได้ไหม
ไหม
เกิดที่ไหนเกิดที่ไหน
เกิดกรุงเทพครับ แล้วตั้งแต่บ่แม่นคนอีสานเลย
เออ
แล้วผมนี่ตั้งแต่ภาคแรกถึงภาคสองเนี่ย ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
เออ
ให้ขี่
เออ
พูดกลางให้พูดอีสาน มีรอยสักลบ เอาผมมาทำไมเนี่ยพี่
มาทำในสิ่งที่ไม่ได้ไม่เคยทำไง
ท้าทาย
ลง makeup
หมดเลยไม่ลบลบไปเท่าไหร่ลบรอยสักทั้งตัวเสร็จปุ๊บเป็นกิ้งเกลี้ยงปุ๊บแล้วแปะรอยสักทับอีกทีนึง
อ๋อ
งงเหมือนจีมั้ยงงเหมือนตอนจี
งงเหมือนกัน
มันมีให้ลบรอยสักด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
แปะทับอีกทีหนึ่งพี่
แล้วเอารอยสักโบราณทับเข้าไป
เป็นเป็นยันเป็นยุคแบบบางระการเป็นยันทับอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้คือพี่เอสตั้งใจให้เขาเปลี่ยนขนาดนี้เลยไหมหรือว่า
จริง ๆ ใส่แขนยาวก็ได้พี่แต่เขาน่าจะไม่ชอบผมแหละ
มันเป็นยุคสมัยมันยุคสมัยแล้วก็คือ คือจะเอาคนอื่นเล่นก็ได้ไงแต่ว่ามันมันไม่ได้ว่ะ
เออจะถามพอดีว่าระหว่างลบรอยสักกับ
เวลานานนะ
เออว่ะ
เอาคนอื่นเล่นก็ได้เพราะว่าชื่อตัวละครก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนะพี่ตัว
ลืมคิดลืมคิด
ไม่เกี่ยวข้อง
ขอโทษขอโทษ
ใครก็ได้
ขอโทษเดี๋ยวคนอื่นเล่นก็ได้
ไม่ถ่ายถ่ายหมดแล้ว
อ๋อเออ
โอ้โห
อะกลับมาที่ character ของเราเป็นยังไงนะ
คือมีความจริงจังมากขึ้นจากภาคที่แล้วเล่นเป็นแบบเหมือนเด็กแว้นอะไรเงี้ยคือภาคที่เป็นตำรวจนะ แล้วก็เป็นนักรบครับใช่ แล้วก็เป็นเอ่อ
คู่รัก
เออเป็นคู่เออทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันด้วยครับใช่
อ่า
แต่เห็นมีซีนที่
อ๋อมีวายมีวาย
เออที่ลง
คาดหวังความ
จริงๆแล้วเล่นกันเองครับ
หรออันนี้คือนอกบทเหรอ
อาจจะมีนอกบทบ้างเล็กน้อยครับ
นอกบทไม่อยู่ในเฟรมอยู่ที่มือมือมันไม่เห็น
อะไรพี่
โบช่วยสรุป
เอ้าโทษโทษพี่โดน
ยังไงอะ
โบลองใกล้ๆสรุปดิว่าภาคนี้เราจะได้เจออะไรที่แปลกๆใหม่ๆไม่ใช่แค่ชื่อโบ
แค่นักแสดงก็แปลกมากแล้วค่ะ ลองมารับชมดูนะคะ อนงค์สองสามสี่ชาติค่ะ ในโรงภาพยนตร์นะคะ วันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้
ไม่จบยังไม่จบ
ไม่ไม่มีมอเตอร์ฝนใช่ไหม
เป็นบอทเป็นเป็นบอทปะเนี่ย
มีมอเตอร์ฝนด้วย มีแจ๊คมีพี่น้ำฝนธนสุธรด้วย มีน้าพวง จริงๆ มีนักแสดง
เยอะเลยครับ
อีกเยอะเลยค่ะ มากหน้าหลายตาเลยค่ะ ให้มารับชมกันเยอะนะคะ เพราะว่าภาคนี้พวกเราเต็มที่แล้วก็พี่เอสลงทุนกันไปแล้วเกือบกว่าพันล้านนะคะ พันล้านค้าเลยนะคะ ฝากด้วยขอบคุณค่ะ
ปล่อยมันเป็นพูดไปเรื่อยไงวะ
อ่ะพี่เอสพี่เอสมีอะไรจะฝากไหมครับ เพราะว่าแต่คนคาดหวังว่าแป๊บเดียวมันต้องสี่วันร้อยล้านอย่าง
โอ้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีใจครับ ได้ครึ่งเดียวครึ่งเดียวของธี่หยดก็ดีใจ
ที่จะวิ่งอีกนะคะ
ปีที่แล้วภาคที่แล้วคุณวิ่งใช่ไหมครับภาคนี้เนี่ยบอกคุณจะคลานจริงไหมฮะ
ใช่ ล้านละโลคุณนี่คุณได้ยินมาจากใครคุณได้ยินมาจากใคร
เอ้าไม่รู้เห็นพี่พูดพูดพูดบอมอยู่
คือ ถ้าได้เยอะก็ดีใจครับ เพราะว่า มันก็คือคือพอหนังไทยแล้วได้เงินเยอะๆแล้วเขาก็จะทำกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราอยากให้ในโรงหนังมีหนังไทยเยอะๆ คนที่ทำรู้สึกว่าเอ้ยหนัง เพี้ยนจะได้เงินเลยเราทำทำให้มันดีๆแล้วมันก็จะได้เงินนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ย ยังไงก็ดูหนังไทยอ่ะเพราะว่าไม่ต้องอ่านซับ อ่าสบายหนังฝรั่งต้องอ่านซับใช่ป่ะมันจะลำบากนิดนึง
โบเขาอ่านซับในช่วงนี้ก็ speak English you know speak
เออลองฝากไหมฝากเป็นภาษาอังกฤษไหม
เดี๋ยวก่อนเขาเขาตัดยากเหมือนกันนะเว้ยสัมภาษณ์พวกมึง
อย่าให้ผิดหวังอย่าให้ผิดหวังไปเรียนมาไป
อ่ะแล้วนึงนะมันจะตั้ง
อ่ะอ่ะตั้งกล้องก่อนทุกคน
ตั้งกล้อง
อันเนี้ยไม่ได้ละอ่ะ
กดดันแล้ว
นี่แหละ
นักเรียนนอก
มา
เธอมาตรงกลางนิดนึงลูกมันกลางนิดนึงแบบ
Um, everyone don't uh, expect too much นะคะ เพราะว่า uh, because อ่ะพี่จีจะพูดนี่อยากพูดเลยไม่ใช่เหรอ เอ่อ come to เอ่อ watch and joy with us นะคะ แล้วก็ come with heart นะคะ come with me free wifi ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยไปตั้งเดือนได้ไหม
พวกพวกคุณชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหม
พี่จะถามจริงๆแต่ละคนคือพลิกบทบาทหรือเล่นเป็นตัวเองครับ อันนี้เริ่มอยากสงสัย
ไม่ไม่จริงๆแล้ว
เล่นเป็นตัวเล่นเป็นตัวเองในหลาย ๆ ชาติ
ผมว่าจริงๆในในหนังอะเวลาเวลาไปดูจริงอะเขาจะไม่เหมือนนี้เลยนะเขาจะเขาเขาจะเล่นเป็นบทบาทอีกแบบนึงเลย คือจะไม่เหมือนเดิมเลย
หน้าพี่จีงงอยู่นะ เล่นอะไรนะ
ไม่ พี่จีตื่นยังเนี่ย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เดี๋ยวก่อนกลับมาคำถามนี้ก่อนเรื่องเรื่องฝากหนัง อยากให้ไปดูกันเยอะๆเออไปดูกันเพราะว่า อันเนี้ยมันมีหลายชาติ มันมีเรื่องราวของแต่ละชาติแตกต่างกันออกไป แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยมันจะรวมเป็นเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่าพอเข้าไปดูเนี่ยหมดชาติแรกปุ๊บอุ้ยดูไปแล้วหนึ่งเรื่อง ฉันซื้อตั๋วไปใบเดียวดูไปเรื่องแล้วอุ้ยสองเรื่องสามโอ้ยคุ้มมาก ดูแล้วคุ้มมาก เพราะว่ามันมีหลายชาติหลายเรื่องนะครับ อยากให้ไปดู ผมว่าผมยังผมดูทำเองผมยังชอบเลย เออ
แล้วมันจะมาบรรจบกันยังไง
เฮ้ยอยากดูดิไม่ก็จะดูอ่ะ
กะกะไม่ไปดูแล้วเลยใช่ไหม
ไปดูหน่อย
ไอเราติด spoil แล้วอ่ะ
ไม่กำลังจะปิดจบแล้วนะเริ่มใหม่แล้วนะ
หรือหรือว่าอยากดูแค่นี้ก็ซื้อตั๋วแล้วไปดูตอนจบก็ได้เออไม่ต้องนะ
จีฝาก
จีฝากครับเมื่อกี้เขาแย่งเราไปแล้วแย่งพูดของเราไปแล้วจีฝาก
หายมือ
ก็ ยังยังยืนยันเอ่อ
ว่ายังงงอยู่
ครับ หายงงแล้วเอ่อจะบอกว่า
เอาอีกแล้ว
จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะหมุดหมายความตั้งใจเรื่องนี้ก็ยังเหมือนภาคหนึ่งที่บอกว่าไม่ได้คาดหวังว่าโอ้โหจะต้องทำหนังที่แบบ cinematic หรือว่า มีอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับความคาดหวังของพวกเราก็คืออยากจะทำหนังที่ทุกคนได้ดูแล้วมีความสุขได้มีเสียงหัวเราะได้มีรอยยิ้ม หรือว่าลืมโลกแห่งความเป็นจริงที่มันเครียดไปได้สักสองชั่วโมงในโรงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขที่ได้ดูก็ฝากด้วยนะครับอนงค์สองสามสี่ชาติสามสิบตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
อ้าวธามไทฝากบ้างอะ
อ่า
เอออย่าให้อย่าให้ผิดหวัง
ฝากเป็นภาษาฝากเป็นภาษาอีสาน
เอาใจโอ้โห
ว้าวบ่ได้เด้อ อยู่กรุงเทพมันโดนละเด้อบ่แม่นอีสาน บ่แม่คนอีสานนี่บ่ได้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 
ใช่ใช่เพราะเรามีหนังมีภาคอีสานหนังพูดอีสานด้วยฝากให้
ไม่คืออยากจะบอกว่าการที่ผมพูดอีสานมันเป็นอะไรที่พิเศษมากจริงๆ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูในโรงจริงๆ
โอ้โหมาเว
มันเป็นอะไรที่ต้องเข้าไปดูในโรงเท่านั้นเพราะว่าเป็นอะไรที่คุ้มมาก มันเป็นตัวละครเดียว บางภาคแรกมันมีบทเป็นบทเดียว นี่เราเล่นมัน สาม สี่ บทอยู่ในเรื่องเดียว ทุกคนต้องเล่น สามสิบ บทหมดเลยทุกตัวละครนะครับ ก็ฝากด้วยครับ สามสิบ ตุลาคมนี้ครับผม
นี่
ดีดีดี
กรุ๊บเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นเหมือนกัน
พอแล้วนะ
ได้นะจังได้นะ
ทำหน้าเก่าแล้ว
สี่คน insert จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ